อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกะเราะห์ คลิปที่สามสิบ ซูเราะห์ที่สอง อัลบะกะเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหก อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า อายะห์ที่ ยี่สิบแปด
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
คำแปล สู่เจ้าปฏิเสธอัลลอฮ์ได้อย่างไร ในเมื่อความจริงแล้ว สู่เจ้าไม่มีชีวิตมาก่อน แล้วพระองค์ได้ทรงให้ชีวิตแก่สู่เจ้า หลังจากนั้น พระองค์จะทรงทำให้สู่เจ้าตาย แล้วทำให้สู่เจ้ามีชีวิตอีก แล้วสู่เจ้าจะถูกนำกลับไปยังพระองค์ อายะที่ ยี่สิบเก้า
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
คำแปล พระองค์คือผู้ทรงสร้างทุกสิ่งที่อยู่บนโลกเพื่อสู่เจ้า แล้วพระองค์ได้ทรงหันไปยังท้องฟ้า และทรงจัดลำดับมันเป็นเจ็ดชั้นฟ้า และพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ทุกสรรพสิ่ง อรรถาธิบายเพิ่มเติม สามสิบสี่ ของประโยคที่ว่า และทรงจัดลำดับมันเป็นเจ็ดชั้นฟ้า อรรถาธิบายว่ามันไม่เป็นการง่ายที่จะไปกำหนดความหมายของคำว่า เจ็ดชั้นฟ้า ในทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมา มนุษย์ได้สร้างทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับท้องฟ้าและความกว้างขวางของอวกาศที่อยู่รอบๆโลกและเหนือมันออกไป ดังนั้นมันจะไม่เป็นการถูกต้องที่จะไปเอาทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับท้องฟ้าทฤษฎีใดมาเชื่อมโยงกับเจ็ดชั้นฟ้าที่ถูกกล่าวไว้ในกุรอาน มันอาจจะหมายความว่าอัลลอฮ์ได้แบ่งจักรวาลทั้งหมดเหนือโลกออกเป็นบรรยากาศเจ็ดชั้น หรือไม่ก็อาจจะหมายความว่าส่วนของจักรวาลที่โลกนี้ตั้งอยู่ประกอบด้วยบรรยากาศเจ็ดชั้น อรรถาธิบายเพิ่มเติม สามสิบห้า ของประโยคที่ว่า และพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ทุกสรรพสิ่ง อรรถาธิบายว่า ตรงนี้มนุษย์ได้ถูกเตือนว่าพวกเขาไม่ควรจะดื้อดึงต่ออัลลอฮ์ เพราะพระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และไม่มีใครที่จะสามารถซ่อนเร้นสิ่งใดไปจากพระองค์ได้ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังได้ถูกแนะนำให้ปฏิบัติตามทางนำของพระองค์ และยอมจำนนต่อพระองค์ เพราะพระองค์เท่านั้นที่รู้ดีว่าแนวทางดำเนินชีวิตอะไรที่เหมาะสมที่สุดกับมนุษยชาติ ใครก็ตามที่หันออกไปจากทางนำของพระองค์ จะหลงไปสู่ความโง่เขลาอย่างแน่นอนที่สุด เพราะพระองค์เท่านั้นที่เป็นแหล่งที่มาของความรู้ที่ถูกต้อง ถ้าหากใครหันห่างออกไปจากแนวทางของพระองค์ ก็จะไม่มีอะไรดีเกิดขึ้น เพราะไม่มีที่ไหนอื่นที่เขาจะสามารถได้รับความรู้แห่งสัจธรรม มีแต่แสงสว่างของพระองค์เท่านั้น ที่สามารถจะนำทางมนุษย์ให้ผ่านพ้นความมืดที่อยู่รอบตัวเขาได้ จบอายะที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมาย คัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้า ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละห์